ครับวันนี้ผมได้มีโอกาสมากราบนมัสการพระอาจารย์เพียวพระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดบ้านหัวลังอยู่ที่กาญจนบุรีท่านเชี่ยวชาญเรื่องการจารมือ นะ ได้ทรัพย์รับโชคนะครับแล้วก็ปรับดวงชะตา วันนี้คนไม่เยอะผมเลยถือโอกาส นะขอความเมตตาจากท่านจารมือให้นะเดี๋ยวท่านจะเมตตาจารให้นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมปลุกกุจจะปลุกเส้นวาสนาด้วยนะมะพะทะโอมปลุกมหาปลุกกุจจะปลุกเส้นวาสนาด้วยนะมะพะทะโอมปลุกมหาปลุกกุจจะปลุกเส้นวาสนาด้วยนะมะพะทะอุเยอเยนะชาริติโอกาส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 ะอุเยอเยนะชาริติ โอกาสะ พุทธมะอาอุนโมพุทธายะวิรัตโยระโกนายังวิเรหิงสาวัฏฐาสีวิริโยพุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะโสหงพุทธมะอุนโมพุทธายะวิรัตโยระโกนายังวิเรหิงสาวัฏฐาสีวิริโยพุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะโสหงพุทธมะอุนโมพุทธายะวิรัตโยระโกนายังวิเรหิงสาวิรัตถาสีวิริโยพุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะโสหงพุทธมะอุนโมพุทธายะวิรัตโยระโกนายังวิเรหิงสาวัฏฐาสีวิริโยพุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะโสหงพุทธมะอุนโมพุทธายะวิรัตโยระโกนายังวิเรหิงสาวัฏฐาสีวิริโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมโอมเส้นวัสนาราชานะมามิหังนะโมพุทธายะพุทธังพาเงินมาธัมมังพาทองมาสังฆังพาของมาเอหิเอหิเอหิ พาลูกค้ามานะพาผู้คนมานะมาจงมามาจงมามาจงมาอาคัจเชยะอาคัจฉาหิมานิมามาค้าขายดีมีกำไรเฮงเฮงปังปังรวยรวยธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองสเพชนาพหุชนานะชาริติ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 นะโมพุทธายะสสุมัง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 จิเจกันจียิเจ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  นะเปิดดวงโมเปิดโชคพุทธเปิดลาภทาเปิดวาสนายะเปิดบารมี เปิดให้อาจารย์เอกคัมภีร์ มีธุรกิจการงานที่เจริญรุ่งเรืองผู้คนไหลมาเทมาลูกค้าไหลมาเทมาขอให้โด่งดังเฮงเฮงรวยรวยปังปัง เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือโชคลาภไหลมาเทมาไม่ขาดสายมีผู้คนเอ็นดูมีผู้คนช่วยเหลือมีผู้คนอุปถัมภ์นะมามีมาเงินทองไหลมาเทมานะชาริตินะมามีมาข้าวของไหลมาเทมานะชาริตินะมามีมาการงานจงมีมานะชาริติขอให้โด่งดัง ขอให้ถูกหวย3ตัวตรงดวงดีนะดีวาสนาดีมีโชคก้อนโตมีลาภก้อนใหญ่ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งปังปังเฮงเฮงรวยรวยมีโชคมีลาภสำเร็จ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 สมหวังสมปรารถนาทุกประการเทอญ นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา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 ขอบารมีหลวงปู่ทวดจิบน้ำทะเลจืดจงดลบันดาลให้คุณเอกคัมภีร์จงโด่งดังปลดหนี้ปลดสินเฮงเฮงรวยรวยปังปังนะกิปิปิคิปิคิปิคิประสิทธิวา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 หะกันตุยทุบกันตุยตีเงินตัวไม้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  โอมสาริกามหาลินทองเกยปรึกเกยปรองกระยิมปริมปรายโอมจุมมหาจุมจุมมาเนี่ยโอมสวหะสาริกาโยสาริกายังจงมาเกิดเป็นนกสาริกา นกสาริกาเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยังยากรหัตถังโลกังกุพิทูจงขึ้นมาช่วยพ่อเขานะ มาช่วยพ่อเขาเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาเปิดบารมี เปิดให้พ่อเขาโด่งดัง เปิดให้พ่อเขาเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองมีผู้คนรักใคร่เอ็นดูช่วยเหลืออุปถัมภ์พ่อเขาปรารถนาสิ่งใดพ่ออธิษฐานสิ่งใดจงสำเร็จทุกประการเทอญอิติปิโสภควา พระจันทร์ชัยศรี ลาภราพังสวัสดีราโภพระวันตุเม ณรำไรใครเห็นทักโมระรวยช่วยพามาพุทธร้องหาทาร้องทักโอมสวหะประสิทธิเตอเห็นอรักอเห็นอทักอเห็นอตาม ยะยออตามลืองามตามอจงมาเกิดเป็นณนปตมังปิตุกังชาตังนะมามิหังณร่วมจิตโมร่วมใจพุทธหลงไหลร่วมใจพระพุทโธ นะมะพะทะจะภะคะสะนะโมพุทธายะสุนะโมโรโมโรสุนะโอมสวาหะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมัง สิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชชโยนิจังสัพพะกัมมัง ประสิทธิเมเพ่งเพ่งพาพาฮาฮาลือลือกลับไปขอให้งานที่ หวังไว้ก็ขอให้สำเร็จนะ ขอให้งานที่ทำอยู่ก็ขอให้ราบรื่นนะ ขอให้งานที่กำลังจ่อคิวอยู่ก็ขอให้เข้ามาไม่ขาดสายนะ ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จ สมหวังสมปรารถนา ภายในวันนี้พรุ่งนี้ด้วยเทอญ โอมปู่เจ้าเขาเขียวมีลูกชายคนเดียวชื่อว่าไอ้กวัก ใครเห็นใครรักใครเห็นใครเมตตา ใครเห็นใครเอ็นดู ใครเห็นใครช่วยเหลือ ใครเห็นใครอุปถัมภ์ขอให้กวักเงินกวักทองกวักโชคกวักลาภกวักวาสนากวักบารมี กวักดวงชะตา ให้ลูกค้าไหลมาเทมาผู้คนไหลมาเทมา ขอให้กิจการเจริญก้าวหน้าชายเห็นชายรักหญิงเห็นหญิงรักชายเห็นชายหลงหญิงเห็นหญิงหลง ผู้คนทั้งหลายมาเห็นพ่อเอกคัมภีร์แล้วจงหลงไหลหลงทั้งกิ่งหลงทั้งก้านหลงทั้งรากหลงทั้งใบหลงทั้งจิตหลงทั้งใจ ลูกค้าจงหลงไหล ให้มีงานเข้ามาเยอะๆนะ ให้มีคนติดต่องานเข้ามาขอให้ราบรื่น ขอให้สำเร็จสมหวังสมปรารถนา เงินทองไหลมาเทมาโชคลาภจงมีมา ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเธอเป็น ที่เสน่ห์เมตตารักใคร่ของผู้คนนะ โอม สิริโภคานมาสโย มหาปุญโญมหาราโภพวันตุเตนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดี ยะเอ็นดูสารพัดศัตรูวินาศสันตุอิติปิโสภควาใครเห็นหน้าวาจาจงเอ็นดูช่วยเหลือประธรรมด้วยนะโมพุทธายะ เมตตาคุณังอรหังเมตตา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 โอมละลวยมหาละลวยมะอาอุทิวังพรหมาจิตตังมานิมามาทองหนึ่งทองทองสองทองโอมมหาจินดาเงินทองไหลมาเทมา โชคลาภจงมีมาวาสนาจงมีมาการงานจงมีมาณชาลีติสำเร็จสำเร็จสมหวังสมปรารถนาในทุกๆสิ่งทุกๆเรื่องทุกๆอย่าง ที่อธิษฐานไว้ปรารถนาไว้จงสำเร็จโดยฉับพลันด้วยเทอญ พนมมือ ก้มลง อิติปิโสภควา พระพุทโธชิมปรีจมหาเถโรชยเมตตาภละพลังพวันตุเตอิติปิโสภควาพระธัมโมชิมปรีจมหาเถโรชยเมตตาภละพลังพวันตุเตอิติปิโสภควาพระสังโฆชิมปรีจมหาเถโรชยเมตตาภละพลังพวันตุเตพุทธังเมตตานะชาลิติธัมมังเมตตานะชาลิติสังฆังเมตตานะชาลิติสิวรีเมตตานะชาลิตุ ขอบารมีพระสิมพลีพระศิวรีจงดลบันดาลให้คุณเอกคัมภีร์พร้อมทั้งครอบครัวจงอยู่เย็นเป็นสุขมีโชคก้อนโตมีลาภก้อนใหญ่กลับไปขอให้ได้ลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ขอให้เจ้านายรักเจ้านายเมตตาลูกค้ารักลูกค้าเมตตาลูกค้าเอ็นดูลูกค้าช่วยเหลือลูกค้าอุปถัมภ์ทำอะไรก็ขอให้ราบรื่นสำเร็จสำเร็จสมหวังสมปรารถนาทุกประการสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชชโยนิจจังสัพพะธัมมังประสิทธิเตสำเร็จสำเร็จสำเร็จ เสยผม เสยผมดังฮะ
ครับเรียบร้อยนะฮะเป็นสิริมงคลขอพรพระอาจารย์เพียวเรียบร้อยแล้วครับ